อีกตาหนึ่งครับ
ปลาลัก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 ปลาลาปลาลา
โอเค ต่อไปเราก็จะมาเติมตาให้สไปเดอร์แมนนิดหนึ่ง <laughs> ได้แล้วค่ะกัปตันอเมริกาของเราแตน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 
Tewnew Channel
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้พี่เมย์กับออนเนจะมาทำอะไรคะ เอาอะไรพี่เมย์ทำอะไรคะ นะวันนี้เราจะพาเด็กๆมาปั้นดินน้ำมันกันเราจะปั้นเป็นรูปอะไร
กัปตัน
เราจะมาปั้นเป็นกัปตันอเมริกาและสไปเดอร์แมนค่ะ
ตา
เด็กๆเนี่ยเด็กๆต้องทำ กลมๆเล็กๆแบบนี้ไว้นะทำเป็นตัวหนอนกัปตันอเมริกาและตัวหนอนสไปเดอร์แมนโอเคนะเนี่ยทำวงกลมเล็กๆแบบนี้ ทำแบบนี้ไว้ก่อนเราจะทำหนอนสไปเดอร์แมน
ไม่ดูไม่ดู
นี่ลักษณะอย่างนี้ เล็กไปไหม ปั้นเป็นก้อนวงกลมเสร็จแล้วนะต่อไปเราจะมาทำหน้าสไปเดอร์แมนกันค่ะ แล้วเด็กๆก็ต่อไอ้ตัวหนอนไว้ก่อนนะอันนี้แม่จะปั้นสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนของเรามาค่ะพี่เมย์
เออม
มันจะปั้นสไปเดอร์แมนรอ
เสร็จแล้ว
นี่ค่ะ แม่จะปั้นสไปเดอร์แมน
ถ้าพอแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ แล้วก็ทำ
บ่ใหญ่เหรอ
ไว้ทำใหญ่ของสไปเดอร์แมน
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14
นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาวาดสีลงไปก่อน
ใจหา
เราจะมาวาดสีแดงให้เขา ต่อไปแล้วก็นี่ค่ะเอาสีเมจิมาวาดตรงร่องที่เรา
แม่
ขีดไว้เมื่อกี้
มาคือสีเมจิเหรอ
ใช่เราเอามาวาดตรง ร่องของดินน้ำมันที่เรา เอามีด
ค่ะ
ผ่าไว้เมื่อกี้ เป็นใหญ่ ใช่ไหม
ยายขอตัวได้ไหม
เป็นใยของสไปเดอร์แมน
<laughs> สนุก
ต่อไปเราก็ใส่ตา
ไม่ขอเสตาเอง
อันนี้ใส่ตาสไปเดอร์แมน
นี่เหรอ
ใส่ข้างบนใส่ข้างบนเลย
ป
อีกตาหนึ่งครับ
ลาลักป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 ลาลาปลาลา
โอเค ต่อไปเราก็จะมาเติมตาให้สไปเดอร์แมนนิดหนึ่ง ตาสไปเดอร์แมนไม่เท่ากัน นี่ค่ะ
สนุกอะ
ตาสไปเดอร์แมนไม่เท่ากันเดี๋ยวเราจะมาวาดตา
ไม่สนุกอะ
ให้มันเข้มๆวาดขอบตาให้หน่อยนะ
นะคะกับที่มันจะได้สวยๆเหรอ
สไปเดอร์แมนจะได้
จะได้หล่อละ
สไปเดอร์แมนจะได้หล่อๆ
เดี๋ยวนึกว่าผิดว่าจะได้สวย
สวยๆต้องคู่กับใคร
คู่กับกัปตัน
คู่กับผู้หญิง คู่กับเจ้าหญิง
เอลซ่า แม่ คนมันเยอะแล้วอะ
นี่ค่ะเป็นลักษณะอย่างนี้สไปเดอร์แมน
เฮ้ยพ่อ
โอเคยังค่ะเหมือนยัง
หมดแล้ว
คล้ายแล้ว แล้วก็
ยังไม่ทำปาก
ทำปากด้วยเหรอ
ไม่ทำไม่ทำ
โอเคไม่ทำไม่ทำ
เขาไม่มีปาก
แล้วก็จะวางอย่างนี้ค่ะสไปเดอร์แมนของเราเสร็จแล้ว
ที่จ๋าอยากทำกับตันอเมริกา
ต่อไปคือ กัปตันอเมริกาค่ะนี่ของพี่เมย์นะ เป็นตัวหนังของพี่เมย์คือกัปตันอเมริกาของเรา
แม่ดูเสร็จยังอ่ะ
ของนี่เสร็จแล
แม่ มาให้น้อง
้ว ต่อไปกัปตันค่ะ ไว้ตรงนั้น นี่ค่ะ กัปตันอเมริกาของพี่เมย์ มา
นิวไปนิวจะลุน
มาค่ะ นี่ ทำให้มันกลมก่อนนะ
แม่มันต้องเขียนอันนี้ด้วยอ่ะ มีปากด้วยอ่ะ
มา
แม่ดู
ใส่ตัวเอใส่ตัวเอตรงนี้ ใส่ตัวเอบนหัว จะได้รู้ว่าเขาคือกัปตันอเมริกา
ต่อไปปากใช่ไหม
นี่ค่ะ
เอาต่อไปปากนะ
ฮะ
นิวจะใส่ให้พี่เมย์มา
ปากข้างล่างข้างล่าง
ต้องมีตาตรงนี้เสร็จก่อน
เอ้ยอันนี้อย่าลูก ตาค่ะ
ตา
เด็กๆช่วยออกมาเป็นยังไงนะ <laughs> กัปตันอเมริกา ในทางนี้อันนี้ใส่ตาทางนี้ โอ้ ไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวตาไม่เท่ากันตาไม่เท่ากัน
อันนี้เราจะทำเองแม่มา
เดี๋ยว ได้แล้วค่ะกัปตันอเมริกาของเราแตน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 นี่ เป็นยังไง เป็นยังไงวางไว้ตรงนี้เป็นตัวหนอนของเราค่ะวางค่ะพี่เมย์
ต่อไปทำตัวฮะ
ฮะ
ต่อไปทำตัว
เราทำสองตัวก็พอวันนี้ว้าวนี่ค่ะนี่คืออะไร
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนนี่คืออะไรคะ กัปตันอเมริกาของใครของใครบ้างของใครบ้าง
ของนิว
อันนี้กับสไปเดอร์แมนของออนิวใช่ไหมกัปตันอเมริกาของใครคะ กัปตันอเมริกาของใคร ของใครของพี่เมย์สวยไหมพี่เมย์ใส่ตาเองสวยไหมสวยไหมคะสวยไหมครับออนิว ออนิวทำง่ายไหมปั้นง่ายไหมอ๋อง่ายนี่ค่ะเป็นกิจกรรมสำหรับเด็กๆอนุบาลฝึกปั้น super Hero ในดวงใจใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้เราปั้นเป็นสไปเดอร์แมนตัวหนอนและ กัปตันอเมริกาตัวหนอนค่ะเสร็จแล้วสนุกไหม สนุกไหมคะพี่เมย์สนุกไหมคะ สำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้กันนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้น้องออนิวกับน้องตั้งแม่ไม่น่าค่ะเจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย